ไงพวกมึงวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft One Block ค้างเชี่ยอะไรวะเนี่ย เกิดมากูก็ได้ทำการขุดดินต่อไปเรื่อยๆ และพยายามขยายพื้นที่ ขอเร่งเวลาช่วงนี้ไปหน่อยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ขุดอย่างเดียว หลังจากที่กูขุดมาได้พักหนึ่งแล้วกูก็ได้ทำการวางโต๊ะ craft และแปรรูปไม้เพื่อที่จะทำการ craft pickaxe แต่นี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้น craft ไปทำเหี้ยอะไรสองอันวะ หลังจากที่ craft เสร็จกูก็ได้ทำการขุดต่อยาวๆ ขุดจนกว่าจะเจอหิน แต่กูก็ไม่เจอ แต่กูเจอไอ้ตัวนี้แทน สัตว์ตัวแรกบนเกาะกู ตอนนี้ไม่มีอะไรมากยกเว้นขุดอย่างเดียว หลังจากที่ขุดมานานแล้วสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตัวต่อไป มองควร หลังจากที่กูได้ด่าหมูไปสิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตัวต่อไป พวกมึงจำไอ้วัวเห็ดนี้ไว้ให้ดีนะ กูบอกเลย shot feel กูมากท้ายคลิปอะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมยกเว้นขุดยาวๆ ช็อตนี้กูขุดได้หีบมา และสวรรค์ก็เป็นใจกูเหลือเกิน มึงกลัวกูไม่อิ่มเหรอ กูขุดได้พักหนึ่งกูก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้นเกมกูมีไอ้นำโชคตัวเดียว แล้วพวกมึงใครเนี่ย กูสัมผัสได้ถึงอะไรที่ไม่ดีกูก็เลยเอาน้ำเก็บไว้ในกล่อง ซึ่งมันช่วยกูได้มากเลย กูที่เดินต่อบล็อกอยู่และนี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของกู แล้วทีนี้กูครับตัวยังไงอะกูที่กำลังขุดไม้อยู่วัวก็ได้ทำการเดินเหยียบหัวแม่ตีนกูไป และกูก็ได้ทำการปลิดชีพวัวตัวนั้นทันที กูที่ขุดมาสิบห้านาทีแล้วกูก็ได้ไอ้ต้อยมาทันที และไม่ใช่แค่ไอ้ต้อยกูได้ทำการเดินทางเข้าสู่ยุคหินทันที และกูที่ว่างเกินก็ได้คิดว่าจะไปต่อแพลตฟอร์มเพิ่ม ขุดมาได้แป๊บหนึ่งก็ได้มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญโผล่ขึ้นมา กูที่คิดว่าตอนเช้าแล้วไม่น่ามีมอนอะไรเกิดกูได้ทำการขุดบล็อกไปเรื่อยๆ และนี่ก็สิ่งที่ได้ โอ้ย กูได้ทำการกด respawn ใหม่หนึ่งที และคิดว่าจะเอาชีวิตรอดต่อดีหรือไม่ กูก็ได้ทำการเอาชีวิตรอดต่อไปเรื่อยๆ และกูคิดว่าอนาคตกูจะชวนเพื่อนกูมาเล่นด้วย ตรงนี้กูได้ทำการเช็คของไปก่อนว่าเอาชีวิตรอดต่อยังไง กูก็ต้องขุดหินไปต่อเรื่อยๆจนกว่าจะเจอไม้ หรือไม่แน่กูต้องเอาไม้ที่ตีนกูไปก่อน คิดไปคิดมากูก็ได้ทำการหยุดเล่นไปก่อน ไว้ต่อ อี พี หน้า ซึ่งไม่น่าจะได้มีแหละ และหลังจากนี้คือ กูบิด